อ้าว ทีมมาแล้วเหรอ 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 <laughs> ไอสัตว์อะไรวะเนี่ย กลางวานเจีย เฟซบุ๊กใต้หา สวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่ใน สตรีมของผมนะฮะกับเกม ฟีฟ่าออนไลน์นะครับ ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ แป๊บหนึ่งนะผมกำลัง วุ่นวายกับการจัดการ สตรีมอยู่นะฮะ วุ่นวายกับการจัดการ สตรีมอยู่นะฮะ ไอ้เหี้ยกล้องกูเหมือนกล้องแคมฟ็อกเลยว่ะอันนี้กูไม่ได้จะโชว์อะไรนะฮะทุกคน เดี๋ยวมาลองประเดิมกันสักตาดูก่อนแล้วกัน ประเดิมสักตาประเดิมสักตา เปิดเพลงมันๆดิ
เพราะว่ารักเพราะว่า
อ่ามาแล้วครับผมเป็นการพบกันระหว่าง
หมดใจทุกที
เรอัลมาดริดนะฮะพบกันกับ อาร์เซนอลนะฮะ
ที่ว่ารักไม่ทันไรก็เป็น เหมือนเก่า หลอกลวงกัน
เดี๋ยวผมลองปิดอินฟราเรดดู เพราะว่าในห้องมันจะค่อนข้างมืดนะ
ซึ่งวันนี้ ความเป็นจริงที่โหดร้ายโลกมันไม่เคยให้รักเธอ
ว่าเปิดดีกว่า
ไม่มีจริงคำว่ารัก คนที่เคยพร่ำบอกไว้ไม่ทันไรก็ลืมทุกสิ่ง หลอกลวงกันทั้งนั้น
เรียบร้อยครับผม
รักทำไม ให้มันทำลายใจเราเองหลอกลวงกัน
ถือว่าเป็นการเข้าทำที่สุดยอดมากลูกนี้
ให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอที ไม่มีที่จริงใจ
ลูกชอโอ้โหตามประกบติดเลยฮะลูกนี้ ปั่นโค้งออกไป
เธอมากไป
บอลอยู่ที่บุฟฟอนอ้าวบุฟฟอนคอร์สมาไม่ดีฮะลูกนี้โอ้โหยังมีเสาช่วย สตีเวนเจอราร์ดนะทางบอลออกมาทางเมสซี่ เมสซี่ถือว่าเป็นตัวฟรีนะฮะคอร์สข้ามหัวมา บอลอยู่ที่แกเรตเบล หักเข้าในโอ้โหยังโดน
เตือนตัวเอง
กัมเบียโซนะฮะ ดักทางไว้ได้
เทใจ นับจากนี้ เตือนตัวเอง
โอ้โหทุ่มไม่ค่อยดีฮะลูกนี้
ไว้ใจใครหมดใจไม่ได้ หลอกลวงกันทั้งนั้นจะรักทำไม ให้มันทำลายใจเราเอง
บอลผมมันจะค่อนข้างขลุกขลิกอยู่ตรงกลางเยอะนะฮะแผนการตัวเอาไอ้เชี่ย กูจะลบมึงทิ้งไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจเธอมากไป วันนี้จึงเจ็บช้ำยิ่งรัก
โอ้ยกูเลยจะโดนยิง
ฉันยิ่งช้ำใจ
อ่าเลน่ายังดักทางได้ดีอยู่ บอลอยู่กับสตีเวนเจอราร์ดฮะคริสเตียโน่ ไปที่เอเดนอาซา อาซากระชากออกไป ตบเข้าในได้ดีโอ้โหลูกนี้สะดุดนิดหน่อยฮะแต่ว่ายังดีอยู่พอลูกนี้โอ้โหกัมเบียโซสกัดเข้าโกตัวเองไป แต่ว่ายังดีอยู่พอลูกนี้โอ้โห สวยงามครับ วันนี้จะมาไต่แรงนะ คือผมอาจจะใช้พวกทักษะเกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรอะ ทักษะเกี่ยวกับ พวกท่าพวก skill โชว์อะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ โดนจนได้ โดนจนได้ อ่ะว่ากันต่อครับ ถ้าผมเปิดเสียงในเกมมันจะได้ยินไหมวะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ถ้าผมเปิดเสียงในเกมเสียง อ่า มันน่าจะได้ยินอยู่นะ อ่า มันน่าจะได้ยินอยู่นะ โอเค ไปครับ เกเรตเบล เกเรตเบลนะโอ้โหลูกนี้
โอบาเมยองล้ำหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วผมต้องเอาเสียง คนพากย์ออกไป ผมอยากได้ยินแต่เสียงเชียร์นะฮะ อย่างคนพากย์เก๊กะเดี๋ยวไปตีพากย์เอาดอก อ่าต้อนรับทุกคนนะสู่สนามโอทัฟฟอร์ดนะ พบกันกับบิ๊กแมตช์นะอาร์เซนอลพบกันกับ เลอันมาดริดนะฮะพูดแล้วเลอันมาสันว่า เจอหลาดเจอหลาดคอสบอลออกโอ้โหบอลค่อนข้างแคบฮะอิบราอยู่ตรงข้างในยังมี ยังมีอยู่เมสซี่ได้โอกาสยิงลูกนี้เต็มข้อฮะโอ้โห เป็นประตูไปอย่างสวยงามลูกนี้ รับเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยฮะลูกนี้สวยงามมาก ดูภาพช้าไม่ดูด้วย
Goal for Manchester United in the thirty-sixth minute, number ten, Lionel Messi.
ไม่เข้าใจกันครับอาร์เซนอล บอลอยู่ที่โรนัลโดโรนัลโดคอสมา หนึ่งสอง กับมาซา ถือว่าเล่นเข้ากันได้ดีมากฮะทั้งสองคนวันนี้ คอสเข้าไปอีบราข้างในยังมี โอ้โหลูกนี้ยังคว้าไว้ได้ครับ ครับผม อ๋อโอเค
เฉยๆจะได้เตรียม จะได้ไม่แบบออกไปแล้วโอ้ยอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อจะได้เตรียมใจใช่ไหม
จะได้เตรียมแต่ว่า
ชิบหายแล้วกู ครับ โอ้ stream ใน
Three minutes of added time.
YouTube นี่มันดีมากเลยฮะทุกคน ภาพมันคมชัดมากเลย โอ้ยังสกัดได้ดีครับ ลูกชอปาดเข้าไปข้างใน เอาเอาไอ้เหี้ย เผลอแป๊บเดียวมาแล้ว โอ้โหบอลชนคานไปฮะ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวจะ stream ใหม่แล้วลบคลิปออก ลูกนี้เมสซี่เติมขึ้นมาสวย อิบบาลงมาต่ำเพื่อคว้าลูกบอลนะฮะ ตอนนี้ไม่มีใครฮะข้างหน้าแน่นไปหมดนะเซร์คิโอ รามอสเข้ากันกับลูกชอ บอลตรงกลางก็ค่อนข้างเล่นยากนะฮะวันนี้ เอ้าเจอราร์ดโดนล้วงไปจากด้านหลังครับเสียบลูกนี้โอ้โหเจอราร์ดสวยแล้วมึงไอสัตว์ เจอราร์ดเสียบเข้าไปด้านหลังตรงข้อเท้านะฮะของใครก็ไม่รู้ โดนใบเหลืองไป คริสเตียโนโรนัลโดวันนี้ยังคงโชว์ฟอร์มเก่งยังไม่ออกเท่าที่ควรนะฮะ หลังจากทั้งสองคนนะ โรนัลโดกับอิบรามีปัญหากันนะฮะอ้อเปิดคอร์สบาร์ลูกนี้โอ้โหเลยเปเป้ยังช่วยได้นะฮะ ถือว่าลงมาช่วยเพื่อนไว้ได้ทัน อิบราล็อกงอกงอกแงกแงกรอก่อน โรนัลโดปาดให้เอเดนาซา ลูกนี้ โอ้โหเคาะน้ำหนักแรงไปนิดนึงแต่ว่าโรนัลโดก็ยังได้อยู่ อิบราข้างในยังมี อิบราข้างในเกี่ยวไม่โดนยังมีลูกชอโรนัลโดลบ โอ้โหโดนชนเสียหลักไปฮะแต่ก็ยังคง กลับมาสกัดได้อยู่ ส่งบอลง่ายๆฮะให้กับเบลิน ลูกชอต้องระวังไว้นะเพราะว่าโอ้โห เปเป้ครับ เปเป้ ยังได้อยู่นะ ข้างในมีอิบราอิบรายังเหนือชั้นอยู่นะฮะโอ้โหการเก็บบอลจากโซนด้านหน้านี่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของอิบราเลยเพราะว่า มีความแข็งแกร่งนะฮะ หลุดไหมฮะลูกนี้โอ้โหแตะให้เมสซี่ฮะ ขอลูกนี้โอ้โหลูกนี้บุฟฟอนยังปัดออกไปได้ ขอลูกนี้โอ้โหลูกนี้บุฟฟอนยังปัดออกไปได้ อ่ะเป็นลูกส่งเข้ามาของเปติดนะฮะ เปติดคอร์สบอลเข้ามาเสาแรกมีโอ้โอ้โหลูกนี้ชนเสา ทำไม่เข้าครับลูกนี้แกมเบียโซยังถือว่า เปเป้โอ้โหลูกนี้ออกบอลเสียฮะของ ผู้รักษาประตูครับบุฟฟอนออกบอลเสียทำให้เปเป้จะต้องตัดสินใจในการตัดเกมไป โอ้โหยังเหนียวอยู่บุฟฟอน ปกออกมา อ้าว โอ้โหบุฟฟอนทำงานหนักครับในช่วงท้ายเกม บุฟฟอนทำงานอย่างหนัก หกลูกนี้อ้าวบอลคลุกคลิกอยู่หน้าโกว่าไง อิบาโชว์ลูกเก๋าครับ สุดท้ายโดนแย่งไปได้ โอ้โหมาจนได้ประตูเฮียเอ้ย โดนนะโดน สามสามนะ เดี๋ยวจบตอนนี้ลองหยุดไลฟ์สดดูสิ